กลับมาช่วงนี้นะคะเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวกับตัวเลขที่มีการพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะคะ 260,000 ล้านบาทที่ว่าบอกว่าเป็นตัวเลขขาดทุนล่าสุดนะคะทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าจะไม่มีการปลอมแปลงตัวเลขอย่างแน่นอนพร้อมทั้งได้มีการกำชับนะคะให้กับทางด้านของประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรค่ะโดยให้แยกบัญชีโครงการรับจำนำข้าวให้ชัดเจนนะคะเพื่อที่จะได้ทราบตัวเลขขาดทุนที่ชัดเจนและก็จะได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายวราเทพรัตนากรนะคะได้เปิดเผยค่ะว่าได้มีการเชิญคุณสุภาปิยจิตินะคะประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรเข้าหารือเพื่อที่จะรายงานและก็ชี้แจงตัวเลขการปิดบัญชีของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีในวันที่ 31 มกราคมนี้ซึ่งทางนางสาวสุภาก็ยืนยันนะคะว่าข้าวที่มีการระบุว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลขาดทุน 260,000 ล้านบาทไม่ใช่ตัวเลขของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีของกระทรวงการคลังค่ะเพราะฉะนั้นก็ได้มอบหมายให้ทางคุณสุภาเนี่ยนะคะแยกบัญชีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลออกมาให้ชัดเจนก็คือโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีฤดูการผลิตปี 2554/2555 โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังฤดูการผลิตปี 2555 และโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีฤดูการผลิต 2555/2556 ว่าเป็นอย่างไรค่ะพร้อมทั้งให้แยกรายละเอียดการใช้เงินในการดำเนินการอย่างเช่นค่าบริหารจัดการเงินที่ได้รับจากการระบายข้าวและการบริจาคถือเป็นผลการขาดทุนหรือไม่ นายวราเทพยังบอกด้วยนะคะว่าภายในสัปดาห์นี้ค่ะจะได้ข้อสรุปโครงการรับจำนำข้าวและโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรอื่นๆโดยจะรายงานคณะรัฐมนตรีได้ในวันที่ 18 มิถุนายนนี้แต่ในขณะนี้ยังไม่ขอให้ข้อมูลใดๆค่ะเพราะว่าต้องรอผลสรุปของคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่ากขช.ก่อนซึ่งก็ต้องให้ตัวเลขนั้นนิ่งก่อนหากพูดไปก่อนแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเลขในภายหลังก็จะเกิดความไม่น่าเชื่อถือพร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีการตกแต่งตัวเลขตามที่ฝ่ายค้านกล่าวหาค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ตอนนี้หลายคนกำลังจับตามองอยู่นะคะเดี๋ยวคงต้องรอเวลาอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะคะว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขที่ว่าเนี่ยขาดทุนจะออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะคะมาดูถึงความเดือดร้อนของพี่น้องที่เลี้ยงสุกรกันบ้างนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการออกมายื่นเรื่องให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยระงับการที่จะนำเข้านะคะหมูจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะกลัวว่าจะทำให้ระบบภายในประเทศของเราเนี่ยสั่นคลอนนะคะเกษตรกรจะได้รับความเดือดร้อนโดยตรงค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้เตรียมมาตรการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะโดยจะมีการเรียกว่า ใช้พระราชบัญญัตินะคะควบคุมอาหารสัตว์พุทธศักราช 2525 ค่ะ แล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะที่บ่งชี้ว่าสารเร่งเนื้อแดงนั้นมีผลเสียต่อผู้บริโภคค่ะ เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะคุณอภิชาติจงสกุลนะคะได้เปิดเผยค่ะว่าจากกรณีที่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศนำโดยสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะคะได้รวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมทั้งแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการนำเข้าเนื้อและผลิตภัณฑ์สุกรจากสหรัฐอเมริกาเพื่อขอให้รัฐบาลกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรกรณีที่สหรัฐซึ่งเป็นผู้ผลิตสุกรรายใหญ่นะคะแล้วก็ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกกำลังพยายามจะกดดันให้รัฐบาลไทยเปิดตลาดนำเข้าเนื้อสุกรและเครื่องในจากสหรัฐ ซึ่งนับเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งต่ออาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรค่ะแล้วก็เห็นว่าเนื้อสุกรของไทยเนี่ยมีคุณภาพดีและปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคอยู่แล้วหากรัฐบาลยอมตามที่สหรัฐเรียกร้องให้นำเข้าเนื้อสุกรก็จะก่อให้เกิดภาวะปริมาณเกินความต้องการซึ่งสิ่งที่จะตามมานะคะก็คือราคาเนื้อสุกรอาจจะตกต่ำดังตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับผู้เลี้ยงสุกรในประเทศเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็กัมพูชามาแล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่สหรัฐใช้กดดันไทยนะคะก็ได้อ้างมาตรการของคณะกรรมการมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศและจากการประชุมครั้งที่ 35 ปี 2012 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 กรกฎาคมค่ะที่กรุงโรมประเทศอิตาลีซึ่งรับมาตรฐานสารตกค้างจากการใช้สารเร่งเนื้อแดงในสุกรและวัวพร้อมให้ไทยแก้ไขพระราชบัญญัติควบคุมอาหารสัตว์พุทธศักราช 2525 เรื่องการใช้สารเร่งเนื้อแดงซึ่งสหรัฐใช้อยู่โดยหากไทยไม่ดำเนินการแก้ไขตามที่ร้องขอจะตัดสิทธิ์ที่ไทยจะได้รับสิทธิพิเศษทางศุลกากรเป็นการทั่วไปที่ประเทศพัฒนาแล้วให้แก่สินค้าที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศกำลังพัฒนาหรือว่า GSP ซึ่งกลุ่มเกษตรกรก็เห็นว่าหากไทยอนุญาตให้นำเข้าจะส่งผลกระทบให้มีเนื้อและเครื่องในสุกรในราคาต่ำเนื่องจากเนื้อและเครื่องในสุกรของสหรัฐเป็นสิ่งที่เหลือจากความต้องการและส่งเข้ามาตีตลาดไทยทำให้ราคาสุกรในประเทศจะลดต่ำลงเกษตรกรขาดทุนและยังไม่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคจากสารเร่งเนื้อแดงด้วยซึ่งประเทศจีนสหภาพยุโรปและรัสเซียก็ไม่อนุญาตให้ใช้สารนี้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะเกษตรกรก็ต้องการให้รัฐบาลไม่อนุญาตให้นำเข้าโดยควรที่จะอ้างเหตุผลทางด้านความปลอดภัยด้านอาหารแก่ผู้บริโภคในประเทศความอยู่รอดของเกษตรกรและผลกระทบที่ตามมาต่อธุรกิจต่อเนื่องอย่างเช่นผู้ผลิตอาหารสัตว์ยาและเวชภัณฑ์อุปกรณ์ในการเลี้ยงสุกรซึ่งประเทศไทยก็ควรจะอ้างเหตุผลเช่นเดียวกันนี้ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะทางกระทรวงเกษตรก็ได้เตรียมแนวทางในการใช้พระราชบัญญัติควบคุมอาหารสัตว์พุทธศักราช 2525 เรื่องการห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงในอาหารสัตว์พร้อมเหตุผลทางด้านวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าสารเร่งเนื้อแดงไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเอาไว้แล้วค่ะ จากเรื่องของหมูเรื่องของสุกรนะคะเรามากันที่เรื่องของมันสำปะหลังกันบ้างค่ะในส่วนของมันสำปะหลังนะคะทางภาคเอกชนตอนนี้ไม่เห็นด้วยค่ะที่รัฐบาลจะนำมันสำปะหลังเนี่ยไปขายในลักษณะของรัฐต่อรัฐนะคะแล้วก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นค่ะที่จะต้องใช้โครงการรับจำนำมันสำปะหลังเพราะว่าตอนนี้ราคาของมันสำปะหลังนั้นสูงกว่าท้องตลาดค่ะ คุณสุริยอดประจงนะคะนายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยเปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ส่งออกประสบปัญหาขาดแคลนหัวมันสำปะหลังจากปัญหาภัยแล้งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาประกอบกับช่วงนี้มีฝนตกลงมาทำให้เกิดปัญหาโรคพืชซึ่งจะส่งผลให้ผลผลิตที่ปกติแล้วจะออกในเดือนตุลาคมล่าช้าไปเป็นเดือนธันวาคมนอกจากนี้พื้นที่ปลูกมันสำปะหลังยังลดลงจากการที่เกษตรกรแถบภาคตะวันออกนำที่ดินไปขายเป็นพื้นที่ก่อสร้างโรงงานและเกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็หันไปปลูกยางพาราแทนและยังเกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานอีกด้วย ทางสมาคมได้ส่งสัญญาณถึงรัฐบาลเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อขอความชัดเจนในการระบายสต็อกมันสำปะหลังของรัฐบาลในฤดูการผลิต 2555/2556 ที่มีการนำไปแปรรูปเป็นแป้งมันสำปะหลังอยู่ในสต็อกแล้วกว่า 800,000 ตันและมันเส้นกว่า 2,400,000 ตันส่วนนโยบายที่รัฐบาลจะมีการระบายสต็อกมันสำปะหลังที่มีอยู่ในรูปแบบของรัฐต่อรัฐหรือ G2G ในขณะนี้นั้นไม่เห็นด้วยเพราะผู้ค้าในประเทศกำลังประสบปัญหาขาดแคลนมันสำปะหลังรัฐบาลควรที่จะเปิดประมูลเสรีให้แก่ภาคประชาชนเพื่อลดความสูญเสียในภาคการส่งออกที่จะเกิดขึ้นและมองว่าในปีนี้รัฐบาลไม่มีความจำเป็นต้องดำเนินโครงการรับจำนำเนื่องจากราคาหัวมันสำปะหลังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยยังคาดการณ์ด้วยว่าในปีนี้ไทยจะสามารถส่งออกผลิตภัณฑ์มันเส้นและมันอัดเม็ดได้จำนวน 4 ล้านตันคิดเป็นมูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาทโดยตลาดส่งออกหลักคือจีนซึ่งจะนำไปผลิตเป็นแอลกอฮอล์โดยราคามันเส้นเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 240 เหรียญสหรัฐต่อตันเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่เคยลดต่ำลงเหลือเพียง 210 เหรียญสหรัฐต่อตันและคาดว่าจะส่งออกแป้งมันสำปะหลังได้ 3,500,000 ตันเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่ส่งออก 3,200,000 ตันมูลค่าการส่งออกกว่า 50,000 ล้านบาทโดยมีตลาดส่งออกหลักคือประเทศในแถบเอเชียจีนอินโดนีเซียฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์ในขณะที่ความต้องการใช้แป้งมันสำปะหลังในประเทศอยู่ที่ 1,500,000 ตัน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆสำหรับผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะเพราะว่าถ้าฟังแบบนี้แล้วปีนี้เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำค่ะเช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ก็เชื่อนะคะว่าปีนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปีทองของผู้ผลิตลิ้นจี่เลยค่ะเพราะเขาบอกว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยน้อยนะคะก็เลยทำให้ราคาของลิ้นจี่นั้นขยับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะและในขณะนี้นะคะก็สามารถที่จะระบายผลผลิตลิ้นจี่ได้แล้วถึง 70% ค่ะ นายสมพลแสนคำเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้กล่าวถึงสถานการณ์ลิ้นจี่ของจังหวัดเชียงใหม่ในปี 2556 โดยบอกว่าผลผลิตลิ้นจี่ปีนี้มีน้อยกว่าปีที่แล้วเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนช่วงติดดอกและก็มีพื้นที่ปลูกลดลงโดยปีนี้คาดว่ามีผลผลิตประมาณ 25,000 ตันจำหน่ายไปแล้วประมาณ70% พันธุ์ที่กำลังออกผลผลิตในขณะนี้คือพันธุ์จักรพรรดิมีลักษณะลูกโตรสชาติดีปลูกมากในพื้นที่อำเภอฝางชัยปราการแม่อายและแม่แตง ด้านราคาลิ้นจี่นะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเกษตรกรเนื่องจากว่าลิ้นจี่ราคาสูงทั้งพันธุ์ฮงฮวยและพันธุ์จักรพรรดิราคาจำหน่ายพันธุ์จักรพรรดิหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ 50-70 บาทราคาจำหน่ายในตลาดอยู่ที่กิโลกรัมละ 100-120 บาทแล้วก็จะมีราคาแตกต่างกันตามเกรดต่างๆ เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ยังบอกด้วยนะคะว่าเมื่อวันที่ 7-9 มิถุนายนที่ผ่านมาทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ร่วมกับสหกรณ์และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนำลิ้นจี่ไปจำหน่ายที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวน 50 ตันส่วนใหญ่นำพันธุ์จักรพรรดิไปจำหน่ายค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 บาทจำหน่ายหมดนะคะแต่ว่าจำหน่ายช้ากว่าปีที่ผ่านมาและในระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายนนี้ค่ะก็เตรียมที่จะนำลิ้นจี่นะคะมาจำหน่ายที่สยามพารากอนกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะก็เดินหน้าปล่อยคาราวานสัตวแพทย์ค่ะเพื่อที่จะไปดูแลเรื่องของการทำหมันให้กับสุนัขและแมวนะคะโดยจะดำเนินการกันที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาสุนัขและแมวจรจัดแบบถาวรค่ะ คุณธนิต อเนกวิทย์นะคะรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะก็ได้เป็นประธานในการปล่อยคาราวานหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ออกไปตามหมู่บ้านชุมชนนะคะเพื่อทำหมันให้กับสุนัขและแมวตามโครงการวางแผนครอบครัวสุนัขและแมวเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขแมวจรจัดอย่างยั่งยืนจังหวัดมหาสารคามซึ่งก็เป็นโครงการที่ทางจังหวัดได้มอบหมายให้กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวและเริ่มเปิดโครงการนี้นะคะที่อำเภอบรบือไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะท่านยังบอกด้วยว่าโครงการวางแผนครอบครัวสุนัขและแมวเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขและแมวจรจัดอย่างยั่งยืนจังหวัดมหาสารคามเป็นแนวทางหนึ่งในการลดจำนวนสัตว์พาหะของโรคพิษสุนัขบ้าตามนโยบายกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยภายในปี 2563 และยังเป็นการลดจำนวนประชากรสุนัขและแมวจำกัดจำนวนให้เหมาะสมกับผู้เลี้ยงที่สามารถดูแลได้โดยไม่เกิดปัญหาการทิ้งให้เป็นสุนัขหรือแมวจรจัดรวมถึงการแก้ไขปัญหาสุนัขที่ผู้เลี้ยงไม่ต้องการแล้วถูกส่งออกไปจำหน่ายอย่างต่างประเทศด้วยค่ะ โครงการวางแผนครอบครัวสุนัขและแมวเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขแมวจรจัดอย่างยั่งยืน จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคาม จะดำเนินการแบบบูรณาการ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ โดยเป้าหมายก็จะดำเนินการจำนวนทั้งสิ้น 142 แห่ง ครอบคลุม 13 อำเภอจำนวน 3,000 ตัวค่ะ มาดูกันถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะคะ อย่างที่ทราบกันไปว่าในหลายพื้นที่เนี่ยแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างแล้ว แต่ว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยยังมีจำกัดอยู่นะคะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของกรมชลประทานค่ะ ก็เริ่มเดินหน้าดำเนินการลดการปล่อยน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำนะคะ โดยจะเน้นให้เกษตรกรเนี่ยใช้น้ำฝนธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะในการทำการเกษตร เพื่อที่จะได้เก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งค่ะ นายทองเปลวกองจันทร์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานได้เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่47%ของปริมาณน้ำทั้งหมด โดยเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำที่สามารถนำมาใช้การได้ประมาณ5% หรือประมาณ 1,100 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็ยังเพียงพอต่อการใช้ในช่วงต้นฤดูฝนซึ่งจากการคาดการณ์โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงฤดูฝนปีนี้จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย ซึ่งอาจจะมีน้อยกว่าค่าเฉลี่ย แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน และเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน จะมีพายุพัดผ่านเข้ามาในประเทศ ซึ่งกรมชลประทานจะเน้นให้เกษตรกรใช้น้ำจากน้ำฝนในการเพาะปลูกเป็นหลักในช่วงฤดูฝน เพื่อกักเก็บน้ำในอ่างเก็บน้ำสำหรับการใช้ในหน้าแล้ง โดยกรมชลประทานได้ดำเนินมาตรการการใช้น้ำในช่วงฤดูฝน คือให้อ่างเก็บน้ำแต่ละแห่งลดปริมาณการปล่อยน้ำในแต่ละวันลง โดยในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์มีการลดการปล่อยน้ำในเขื่อนจากวันละ 32 ล้านลูกบาศก์เมตรเหลือวันละ 30 ล้านลูกบาศก์เมตร และจะค่อยๆลดลงเพื่อให้เกษตรกรใช้น้ำจากน้ำฝนเป็นหลักในการเพาะปลูกและมีมาตรการนำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากแหล่งน้ำให้แก่เกษตรกร ทดแทนการปล่อยน้ำจากเขื่อน เพื่อลดการสูญเสียน้ำ รวมถึงให้เกษตรกรใช้น้ำแบบหมุนเวียนหรือ Return Flow จากแปลงหนึ่งสู่แปลงหนึ่ง เพื่อให้ลดการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำและเพิ่มปริมาณน้ำสำหรับเตรียมการปลูกพืชในหน้าแล้ง คุณทองเปลวยังบอกด้วยนะคะว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันยังไม่สามารถกำหนดว่าในปีนี้ประเทศไทยจะสามารถทำนาปรังได้มากน้อยแค่ไหน แต่จะต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด เพราะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โดยขณะนี้ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีการปลูกข้าวแล้วทั้งหมด 500,000 ไร่ และคาดว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะสามารถเริ่มทำการเกษตรได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้าค่ะไปกันที่จังหวัดแพร่ค่ะที่นั่นดูเหมือนว่าจะมีฝนมากทีเดียวนะคะ มีคำเตือนออกมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ